โจ นูโวจกพ่อจอห์น วิญญูทำอะไรประเทศ ลั่นพ่อตนเป็นนักแบดตนสร้างความบันเทิง จากกรณีที่นายยุทธนามุกดาสนิทผู้กำกับภาพยนตร์และนักเขียน ได้แชร์ข่าวของรองศาสตราจารย์ ดร.โกวิท วงศ์สุรวัฒน์คุณพ่อของจอห์น วิญญู ดีเจพิธีกรจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า พ่อเป็นยังไงลูกเป็นอย่างนั้น พร้อมเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตนว่า เกลียดไอจอนนี่มาก ความคิดคับแคบ จนอาจเรียกว่าบรมโง่ได้ วันนี้เห็นข่าวนี้ถึงกับบางอ้อว่ามันเป็นเช่นนี้ ภายหลังนายจิรายุทธ วัฒนศิลป์หรือโจ นูโว ได้เข้ามาตอบใต้โพสต์ของนายยุทธนาว่า พ่อมันนี่เองเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้าง มึงตอบมาเลย พ่อกูเคยรับใช้ชาติ แบดมินตันไทยไประดับโลก ทำงานเสียภาษีจนกูเองก็สร้างความบันเทิง ทั้งดนตรี การแสดงและกีฬา ที่สำคัญรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ไม่ส่งเสริมคนเลว นายมึงหนีไปกี่คนแล้วอ่ะ คดีรถดับเพลิงอ่ะ รวยแล้วยังเสือกโกงนั่นคนดีเหรอ กูเนี่ยแหละออกตัวทางการเมือง เปิดหน้าชกแบบตรงๆ ไม่ต้องกวนตีนแบบมึง
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม .com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า